แม่กลูต้า BTO วันนี้ flash sale อีกแล้วจ้า แบบใหม่แบบสับเข้มข้นกว่าเดิมนะคะ 1 กล่อง 2 กระปุกวันนี้ตกกระปุกละ 136 บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่ ใครเห็นตะกร้า flash sale ขึ้นมานะคะ รีบกดชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ วันนี้น้องเปิด flash sale นะคะ เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ flash sale BTO Plus ค่ะแม่กลูต้านะคะ ตัวนี้นะแม่ฟื้นฟูผิวคล้ำเสียได้ดีมากๆเลย ใครที่บอกว่าเออผิวคล้ำดำแดดมานะคะดำคล้ำกรรมพันธุ์ตัวนี้เลยแม่ กดไปทานได้เลยนะคะ BTO Plus นะคะวันละ 1 แคปซูลตอนท้องว่างเนาะตัวเนี้ยทานแล้วจะได้ผิวกระจ่างใสผิวมีออร่าท้าแดดกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ไวต่อแดดด้วยจ้ะพี่ๆจ๋าทานได้เลยวันละ 1 แคปซูลนะคะ 1 กล่องมี 2 กระปุกวันนี้น้องเปิด flash sale ให้เลยจ้ะพี่ๆตกกระปุกละ 136 บาท คุ้มมากคุณพี่ค่ะ ใครที่มีปัญหานะคะ อย่างที่น้องบอก สิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะดำคล้ำดำแดดดำกรรมพันธุ์คุณพี่สามารถกดกลูต้า BTO Plus ไปทานได้เลย วันนี้ราคา flash sale 1 กระปุกมีกี่แคปซูลคะ 1 กระปุกนะคะ คุณพี่มีให้ทั้งหมด 20 แคปซูล วันนี้น้องเปิด flash sale พี่ๆกดไปได้เลย 40 แคปซูลนะคะ ตกกระปุกละ 136 บาทเท่านั้นเลยค่ะ ให้ผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัสนะคะคุณพี่จ๋าพร้อมกับเติมน้ำให้กับผิวอิ่มน้ำฉ่ำ glow ไปด้วยนะคะลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำไปเลยจ้ะแม่ ใครที่เคยทานตัวไหนมานะคะ ผิวไม่กระจ่างใสผิวไม่มีออร่ามากด BTO Plus ไปทานได้เลย วันนี้ flash sale จำนวนจำกัดนะคะ โอ้โหตะกร้าฮอตไม่ไหวแล้วค่ะคุณพี่จ๋าแอดมินบอกเหลือไม่ถึง 20 ออเดอร์สุดท้ายไวมาก ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจาก L-glutathione fish collagen dipeptide นะคะ วิตามิน B วิตามิน C นะคะโคเอนไซม์ Q10 ก็คือสารสกัดอัดแน่นจัดเต็มมาให้เลยค่ะสำหรับ BTO Plus วันนี้ 1 กล่อง2กระปุกเนาะ40 แคปซูล ตกกระปุกละ 136 บาทเท่านั้นเลย พี่ๆรีบกดได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้สต็อกก็คือ run ไวมากๆเลย แอดมินบอกเหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายคุณพี่จ๋า flash sale นะคะ วันนี้เหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายนะคะ ใครจะเก็บรีบเก็บรีบชำระเงินได้เลย มีคูปองจัดส่งฟรีไหมคะ มีค่ะพี่ๆค่ะ พี่ๆเก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะจ๊ะ คูปองซ้ายมือบนค่ะแม่เก็บได้หมดเลยนะคะ สามารถเก็บแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ ใครใช้ก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ ใครใช้ที่หลังนะคะ อดนะจ๊ะแม่ ใครลังเลนะคะ ไม่ทันเพื่อนนะคะ อดนะจ๊ะไปจ่ายราคาเต็มได้เลย วันนี้ราคา flash sale ตกกระปุกละ 136 บาทเท่านั้น จะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางค่ะคุณพี่ค่ะ ใครที่บอกว่าเออไม่เห็นได้คูปองจะส่งฟรีเลยแม่พิมพ์มาบอกน้องได้เลย พิมพ์มาบอกน้องได้เลย หรือว่าใครที่บอกว่าได้ราคาถูกกว่า 136 บาท มีไหมคุณพี่มีใครได้คูปองแบบว่าเออลดจึงลดฉ่ำไปอีกนะคะ มาขิงมาบอกน้องหน่อยนะคะ คุณพี่กดคูปองอะไรกันไป วันนี้กลูต้า BTO Plus นะแม่ฟื้นฟูผิวคล้ำดำเสียนะคะ ให้ผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัสจากพี่ๆจ๋าลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ทานวันละ 1 แคปซูลเท่านั้นเลย วันนี้ตกกระปุกละ 136 บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่ สั่งซื้อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ รอรับสินค้าได้เลยนะคะ นี่คุณพี่บอกว่าทานมาแล้วค่ะ1 เดือน ผิวขาวเนียนใสขึ้นโอ้โหเลิศมากขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแม่จ๋าใครที่กำลังลังเลนะคะคุณพี่ไม่ต้องลังเลเลยเพราะว่าวันนี้ flash sale ราคาดีมากๆแนะนำเลยค่ะวันนี้นะคะ เก็บได้เก็บกดได้กด ตุนได้ตุนจะพี่พี่จ๋าราคา flash sale จำนวนจำกัดนะคะแอดมินบอกเหลือไม่ถึง 5 ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะน้องจะปิดตะกร้าแล้วนะคะใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่เนาะรีบชำระเงินได้เลยนะคะ